โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับจากแอปเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดที่จะใช้ในการถอนเงินนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทจุดห้าเจ็ดสตางค์นะครับการถอนเงินนะครับเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็การเล่นการทำเงินเนี่ยครับต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store บนมือถือ Android นะการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยโอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับมีภารกิจนะครับเชิญชวนแล้วก็ปฏิสัมพันธ์นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแบงค์เขียวแล้วก็เหรียญทองแล้วก็หัวใจนะเดี๋ยวเราเริ่มไปทีละเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีภารกิจนะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าเล่นเกมนะครับดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับคะแนนโบนัสจากหกโฆษณานะครับเล่นเกมแบบโต้ตอบนะผ่านด่านในเกมนะครับแชร์ทุกวันนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับในการรับคะแนนเนาะ เก้าจุดห้า กว่านะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมในแอปนี้เท่าไหร่นะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของรับรางวัลสูงสุดสำหรับการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับตัวแบงค์เขียวเนี่ยเจ็ดบาทจุดแปดสี่สตางค์นะครับแล้วก็คะแนนเหรียญทอง ห้าพันสี่ร้อย เหรียญทองนะครับวิธีการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมตต่อได้เลยต่อมานะครับเรามาดูที่ภารกิจการเชิญนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจเงินรางวัลที่เราจะได้รับตามลำดับนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราให้เพื่อนทำตามภารกิจตรงนี้เราก็จะได้รับคะแนนตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนงานโต้ตอบนะครับในการเล่นเพื่อรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถเล่นตรงนี้ในการรับเหรียญทองเพิ่มได้นะครับมีทั้งหมดหกเกมให้เราเลือกเล่นนะครับต่อมาการเล่นเกมในแอปหลักนะครับผมก็กดเริ่มเกมตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยการเริ่มเกมเนี่ยจะเป็นการกำจัดตัวจิ้งจอกตรงนี้นะครับโดยการยิงนะนะครับโดย ตัวแกะของเรานะครับยิงลูกบอลสีแดงออกไปแบบนี้นะครับผมให้มันไปโดนตัวจิ้งจอกด้านล่างนะครับถ้ามันโดนเนี่ยเราก็จะผ่านด่านครับแต่ถ้าเวลาหมดลงนะครับแล้วมันยังไม่ตายนะครับมันก็จะให้เราเล่นใหม่นะครับอันนี้ครับวิธีการเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับผมถ้าเรายิงโดนตัวเองก็จะจบเกมเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะครับผมก็ลองเล่นดูเนาะผ่านด่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธีการกดรับนะครับก็ให้เรากดรับทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะได้รับจำนวนเต็มทั้งหมดเลยแต่ถ้าเรากดรับแค่ด้านล่างนะครับจะได้แค่หนึ่งบาทเท่านั้นครับผมประมาณนี้ขั้นตอนการเล่นเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนการถอนเงินเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะประมาณนี้สำหรับการเล่นนะครับย้อนกลับมาที่หน้าหลักกันก่อนนะครับส่วนด้านบนนะครับตัวแบงค์เขียวเนี่ยการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ตัวแบงค์เขียวในการถอนนะครับจำนวนที่ผมถอนไปสูงสุดเลยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะถ้าเราไม่เชิญเพื่อนไม่ทำภารกิจเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทของเขานะตามกำหนดนะครับก็คือเราจะต้องทำให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ทำไม่เล่นเลยไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะถอนไปนานแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับวิธีการทำตรงนี้ก็คือการทำภารกิจตรงนี้นะครับอันนี้จะทำได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนสามคนนะครับกดรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ไม่จำกัดเลยยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะมันก็จะยิ่งได้เร็วนะครับต่อมานะครับตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็สามารถถอนได้เลยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญทองเนาะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ สตางค์นะครับผมมีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทผมก็จะถอนเงินตรงนี้แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับถ้าเราเคยถอนแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับกดรับทราบแล้วตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับรายได้รวมนะครับแพลตฟอร์มนะครับจำนวนเงินนะครับเป็นประวัติการถอนเงินเนาะได้ทำการถอนไปในวันที่เจ็ดเดือนสี่นะครับสองพันยี่สิบสี่เวลา สองทุ่มยี่สิบหกนาทีนะครับรอดำเนินการอยู่นะครับผมถ้าได้รับเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับผมก่อนอื่นนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store บนมือถือ Android นะการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยโอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับมีภารกิจนะครับเชิญชวนแล้วก็ปฏิสัมพันธ์นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแบงค์เขียวแล้วก็เหรียญทองแล้วก็หัวใจ นะเดี๋ยวเราเริ่มไปทีละเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีภารกิจนะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าเล่นเกมนะครับดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับคะแนนโบนัสจากหกโฆษณานะครับเล่นเกมแบบโต้ตอบนะผ่านด่านในเกมนะครับแชร์ทุกวันนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับในการรับคะแนนเนาะ เก้าจุดห้า กว่านะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมในแอปนี้เท่าไหร่นะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของรับรางวัลสูงสุดสำหรับการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับตัวแบงค์เขียวเนี่ย เจ็ดบาทจุดแปดสี่ สตางค์นะครับแล้วก็คะแนนเหรียญทอง ห้าพันสี่ร้อย เหรียญทองนะครับวิธีการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมตต่อได้เลยต่อมานะครับเรามาดูที่ภารกิจการเชิญนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจเงินรางวัลที่เราจะได้รับตามลำดับนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราให้เพื่อนทำตามภารกิจตรงนี้เราก็จะได้รับคะแนนตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนงานโต้ตอบนะครับในการเล่นเพื่อรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถเล่นตรงนี้ในการรับเหรียญทองเพิ่มได้นะครับมีทั้งหมดหกเกมให้เราเลือกเล่นนะครับต่อมาการเล่นเกมในแอปหลักนะครับผมก็กดเริ่มเกมตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยการเริ่มเกมเนี่ยจะเป็นการกำจัดตัวจิ้งจอกตรงนี้นะครับโดยการยิงนะนะครับโดยตัวแกะของเรานะครับยิงลูกบอลสีแดงออกไปแบบนี้นะครับผมให้มันไปโดนตัวจิ้งจอกด้านล่างนะครับถ้ามันโดนเนี่ยเราก็จะผ่านด่านครับแต่ถ้าเวลาหมดลงนะครับแล้วมันยังไม่ตายนะครับมันก็จะให้เราเล่นใหม่นะครับอันนี้ครับวิธีการเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับผมถ้าเรายิงโดนตัวเองก็จะจบเกมเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะครับผมก็ลองเล่นดูเนาะผ่านด่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธีการกดรับนะครับก็ให้เรากดรับทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะได้รับจำนวนเต็มทั้งหมดเลยแต่ถ้าเรากดรับแค่ด้านล่างนะครับจะได้แค่หนึ่งบาทเท่านั้นครับผมประมาณนี้ขั้นตอนการเล่นเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนการถอนเงินเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะประมาณนี้สำหรับการเล่นนะครับย้อนกลับมาที่หน้าหลักกันก่อนนะครับส่วนด้านบนนะครับตัวแบงค์เขียวเนี่ยการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการใช้ตัวแบงค์เขียวในการถอนนะครับจำนวนที่ผมถอนไปสูงสุดเลยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะถ้าเราไม่เชิญเพื่อนไม่ทำภารกิจเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะได้รับเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทของเขานะตามกำหนดนะครับก็คือเราจะต้องทำให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ทำไม่เล่นเลยไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะถอนไปนานแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับวิธีการทำตรงนี้ก็คือการทำภารกิจตรงนี้นะครับอันนี้จะทำได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนสามคนนะครับกดรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ไม่จำกัดเลยยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะมันก็จะยิ่งได้เร็วนะครับต่อมานะครับตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็สามารถถอนได้เลยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญทองเนาะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ สตางค์นะครับผมมีหนึ่งร้ ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ผมก็จะถอนเงินตรงนี้ แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับ ถ้าเราเคยถอนแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะอ่าโอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดรับทราบแล้วตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับรายได้รวมนะครับแพลตฟอร์มนะครับจำนวนเงินนะครับ เป็นประวัติการถอนเงินเนาะได้ทำการถอนไปในวันที่ เจ็ด เดือน สี่ นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เวลา สองทุ่มยี่สิบหก นาทีนะครับ รอดำเนินการอยู่นะครับ ผมถ้าได้รับเงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ